สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ไปไปค่ะพี่น้อง ค่ำแล้วค่ะ ไปรดน้ำพริกค่ะค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง มาได้แป๊บเดียวค่ะ มืดแล้วเด้อค่ะ จะไปรดน้ำพริกค่ะ มีตายด้วยค่ะ ปลูกยากเติบอยู่ด้วยค่ะพี่น้องอันใดก็ได้ มี ยอด แห้งยอดตายด้วย ไปพี่น้อง พี่น้องกินหลายตาไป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  ไปคุณฤทธิ์ไป เดี๋ยวจะรดน้ำมองไม่เห็น กลับบ้านค่ะพี่น้อง ไปรดน้ำพริกก่อน ไปคุณฤทธิ์ไป เดี๋ยววันหลังมีเวลาเยอะๆ ก็จะมาดูแลใหม่ค่ะ คุณฤทธิ์รดน้ำพริกเลยนะคะ ค่ำแล้วค่ะ โอ้พี่น้องงามงามพวกค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็กำลังเกิด มีต้นกำลังเกิดด้วยค่ะ ไปพี่น้องคำ คำกี่คำถางค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ